แม่งโดนว่ะชุดนี้แม่งโดน หลังจากที่เราเนี่ยนะครับเสียเงินเสียสต้องสตังเนี่ยไปกับปืน ยู เอ็ม พี Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเราก็อัพเลเวลจนเต็มเนี่ยนะครับก็มีน้องๆเนี่ยทักมาหาผมว่าพี่ปิมคือพี่ปิมเนี่ยต้องเอาในชุดนี้เนี่ย มันมาคู่กันคุณผู้ชมเหลือเชื่อ คือมึงคิดว่ามึงจะหลอกเงินกูอะไรก็ได้เหรอมึงดูดิ โอ้โห โอ้โหมึงคิดว่าเอาอะไรออกมาเอามายั่วเอามาหลอกไอ้ปิมมันก็โง่ซื้อโง่เติมคิดอย่างนั้นรออะไรอ่ะก็กดดิครับผม ว้าว โอ้โหดูดิดูหน้าสุ่มดิ คุณต้องทำอย่างนี้ จี เอ็ม ผมบอกเลยคุณต้องทำอย่างนี้คือคนอื่นรำคาญหรือเปล่าไม่รู้แต่สำหรับผมนะ มุมมองผมก็คือคุณใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถึงมันจะดูน่ารำคาญอะไรหลายคนรำคาญแหละแต่สำหรับผมคือเฮ้ย ทำดีทำถูก การที่จะหลอกเงินคนไม่ใช่ <laughs> การที่จะเอาของใหม่ๆเข้ามามันควรมีอะไรแบบนี้ ถึงผมจะกดข้ามหมดแต่ผมก็ยังรู้ว่ามันมีไงเออต้องใช้กี่อัน มันสุ่มทีละร้อยท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องไปเสียดายเงินอะไร ในกระบงกระบอง โอ้ย โดนหลายพันอยู่นะถ้ากว่าจะครบเนี่ยนะครับ เต็มกระเป๋าหมดแล้วกูว่าเนี่ย โอเคเต็มกระเป๋าแล้วคุณผู้ชมได้มาสี่เหรียญนะครับหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมชอบอันนี้คือผมโดนไหนปีมันเอาหมุนมาอีก ผมชอบมากเลยอะ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเป็นคนละเอียดนะเว้ยเห็นอย่างเงี้ยมันรู้สึกถึงแบบความใส่ใจผู้เล่นจุดนั้นมันต้องมีในระหว่างคุยกูก็ไม่ได้อะไรเลยเหลือเชื่อไหมล่ะ ดูดิโอ้โหเหลวฮะ เออก็แค่นั้นมีมันกระชุ่มหัวใจไอ้ปีมันบ้างมันจะได้แบบเออชมเกมบ้างหลังๆมันด่าอย่างเดียว <laughs> กดไปก่อนนี่กดรับของรางวัลไปก่อน ผมชอบจังเลยแอนิเมชันอะได้เม็ดปุ๋ยจีด้วยฮะ ไอวอลใหม่ว่ะท่านผู้ชมว่าไงอะแต่ขอดูลายหน่อยดิโอ้ย โอ้โห เฮ้ยคุณต้องมีนะคุณต้องมีนะไอวอลตรงนี้นะคือผมกดสวมใส่เลย แล้วถ้าเพชรคุณผู้ชมไม่พอทำยังไงอะ The Hunt Shop add ไลน์ไป คือมันมีหลายสีด้วยใช่ไหม โอ้โหท่านผู้ชมดูดิอย่างนี้ดิ Free Fire มันต้องอย่างนี้ คือตอนนี้คุณทำคะแนนกับผมได้แบบเต็มๆเลยนะ Free Fire ผมพูดแค่นี้นะอือหือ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 เฮ้ยมันเท่ไปปะ bro เอาออกเลยเอาใส่อันนี้เลยอันนี้ท่าอะไรโอเคอันนี้โชว์ปืนเอาไว้แอคอันนี้นี่เอานี้มาใส่อือหืออือหือ ใส่ไปเลยเหลือเสื้อไหมล่ะ โอ้โหมันเต้นมันมันเต้นกูสุดมากท่านผู้ชมจริงๆแล้วก็มีอันไหนนะวันนี้แม่งอย่างเท่ดูดิ เฮ้ยจริงๆนะปกติผมแบบเป็นคนไม่ชมอะไร Free Fire ง่ายๆนะคืออะไรดีเนี่ยผมจะบอกว่าดีนี่คืออะไรอีกอะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีอันนี้คืออะไรอะโอ้โหเท่ไปแล้วแล้วทำยังไงอ๋อต้องเล่นกิจกรรมเหรอร้านค้าพรีเมียมอ๋อต้องเล่นกิจกรรมไงปิม เขามีกิจกรรมกิจกรรมให้เล่นไง ไม่ได้โปรโมทนะแต่คือ อยากรู้ว่ามันคืออะไรอ๋อคือต้องเดินไปเรื่อยใช่ไหม อืมโอเคทอย อ๋อ ทอยอีก เออดีนะดีอันนี้ผมมองว่าดีนะครับอะไรดีผมก็บอกว่าดีเหมือนแบบเออช่วยอะไรอย่างงี้ให้ผู้เล่นไม่เบื่อนะครับไม่งั้นโดดร่มยิงกันอย่างเดียวนะครับชีวิตนี้ไม่ทำอะไรก็ดูน่าเบื่อไป โว้วโว้วโว้วโว้ได้กล่องว่ะเฟี้ยวว่ะ เออดีว่ะชอบอันนี้ซื้อติดกับดักเฮ้ยผมโดนอะไรอะโดนกับดักอะไร เออเออ คืออะไร เอาระเบิด ชีโร่พยายามไล่ตามแต่กลับถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสด้วยระเบิดว่าด้วยความหวังทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่เขาแล้วการต่อสู้ยุติความวุ่นวายทั้งหมดนี้สังหารศัตรูหนึ่งคนอ๋อ เป็น quest ได้เหลือเชื่อเฮ้ยเฮ้ยมันดีนะเว้ยสำหรับผมมันดีแบบมันดีมากแต่ว่าอันดับแรกผมต้องกระเป๋าออกว่ะกระเป๋าแม่งคือ โทษนะฮะอย่าว่าอย่างอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะกระเป๋ามึงโหลมากนะฮะโอ้โหนี่ไงผมมีสองชุดแล้วนะครับมีคอปบ้ากับบูย่าเดย์นะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหมโอ้โห คลิปนี้จะมีแต่คำชมว่ะนี่ผมพูดจริงนะคลิปนี้แม่งผมผมจะชมคุณอย่างเดียวอ่ะคุณ Free Fire ผมพูดแค่นี้กระเป๋านี่ผมแบบไม่ควรใส่นะเอาจริงๆป่ะเนี่ยคุณดูดิโอ้โหแค่นี้มันเท่อยู่แล้วคุณดูดิทำไมคุณต้องใส่กระเป๋าอ่ะใช่ไหมมีอะไรอีกเนี่ยหัวขาวในตำนานคือ กูโดนอีกแล้วอะไรก็ช่างเถอะไอ้ปีมันเอาหมด ได้เลยเหรอ นี่คือได้แล้วเหรออ๋อมันเป็นหัวแดงครับผมอ๋ออันนี้คือหัวขาวหัวขาวได้ยากสุดอ๋อตกใจหมดทำไมมันได้ง่ายโอ้โหได้เพชรคืนด้วยเออคุณทำอย่างนี้ออกมาคุณทำออกมาเด็กๆเนี่ยเขาจะได้แบบเออมีกำลังใจในการสุ่มคุณทำออกมาดิเพลงมา คือรู้ว่าเป็นเพลงเดิมนั่นแหละแต่เออมีมาบ้างน่าจะสีแดงว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมาบ่อยเกินสีแดงเนี่ยดูกดมาเป็นสิบอันแล้วนะเฮ้ยน่าเกลียดไปนะ โอ้โห โอ้โหไม่ได้แต่หัวแดงกูได้แชงคูดเหลือเชื่อ เฮ้ยนี่ผมไม่ได้ใช่ปะแล้วถ้าผมได้แล้วอะ ผมว่าน่าจะยังไม่ได้มันน่าจะขึ้นมาอันแรกเฮ้ย มึงเกินเออ อย่าให้ด่าเยอะ ด่าจนเหนื่อยหมดแล้วนะเห็นใจกันบ้างนะครับ แม่งโดนว่ะชุดนี้แม่งโดนไปเลยชุดโดนโดนแบบนี้ ไปเอาหน่อยชุดแม่งชอบมากคือเต็มสิบผมให้สิบห้าชุดนี้นะแม่งทำให้แบบมีไฟอยากกลับมาเล่น Free Fire เลยช่วงนี้ผมเบื่อไปติด ARK ติดอะไรด้วยนะครับมี ยู เอ็ม พี อ่ะมี ยู เอ็ม พี ให้เล่นว่ะเย็ดโด เต้นโชว์ไปนี่มีปีศาจก่อหลังอยู่ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมหุ้ย ล้างหัวด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โหแม่งไม่ตาย
First blood.
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวซ้ำก่อนเดี๋ยวซ้ำก่อนเดี๋ยวช่วยเพื่อน โอ้โหเกือบไปคุณผู้ชมเกือบไปเมื่อกี้อย่างนัวเลยฮะ เฮ้ย ใจเย็นปิม โหแม่งหนีว่ะ เฮ้ยโทษโทษโทษ เออ เออมาดิ
Double kill.
ขอพันยาแป๊บนึง โอ้นี่ผมเก็บแทบทั้งทีมเลยเนี่ยเขาหลัง ทำอะไรจ้าทำอะไรจ้าปีมันจัดให้มันจัดให้ทั้งทีม
Triple kill.
ขออนุญาตใช้ปืนที่มันเข้ากับชุดหน่อยฮะ ท่านผู้ชมดูชุดผมดิ วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ ชอบจริงชุดนี้คือโคตรโดนโดนใจจัดจัด โอ้โหแม่งเอ้ยไปเล็งตัวหลัง โอ้ย
First blood.
เฮ้ย เวละ โอ้ยคือผมจะถอยมาปั๊มยาไว้คุณผู้ชมดีได้เพื่อนช่วยไว้นะครับไม่งี้เหงา
Double kill.
โอ้ แม่งกูล้มอีกแล้ว เพื่อนเพื่อนเอาให้ได้เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้มันจะซ้ำกูเพื่อนมันจะซ้ำเราเพื่อนเพื่อนมันจะซ้ำเราเพื่อนเพื่อนฉัน คือเพื่อนเล่นดีแล้วครับเมื่อกี้ฮะเพื่อนมาดึงผมนะครับคือผมมาตั้งใจที่จะถอยมาแล้วเราจะปั๊มยาใช่ไหมคุณผู้ชมเอาเว้ยเอาเว้ยเอาได้เว้ย
Double kill.
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าโอ้โหเรียบร้อย
Double kill.
โอ้ยเสียดายว่ะ ไม่เป็นไรฮะได้ตึงได้ตึงอยู่ได้ตึงอยู่เอาหน่อยเพื่อนตั้งใจหน่อย ยังอารมณ์ดีนะยังเต้นอยู่นะ ต้องไปกับเพื่อนอ่ะผมไปคนเดียวไม่ได้อ่ะไม่กี้วิ่งไปคือเจอเลยเว้ยโอ้เพื่อนแม่งดักสุดดักสุดกันเลย ผมว่า น็อก เฮ้ยใหญ่วอกู ผมนึกว่าผมมี
First blood.
ice wall เมื่อกี้ผมที่ผมยิงลงพื้นนะคือผมกด ice wall นะลืมไปว่าตามเมื่อกี้ตายไง วงบีบแล้ว ผมขออ้อมซ้ายเว้ยโหตีนี้แม่งเล่นโคตรแบบ มาดิมาดิมาดิ
เพื่อนระวังเพื่อน
โอ้โห มันนิดเดียว โอ้ ไม่น่าไหวเว้ย อาจจะลงมาดึงเรียบร้อยสวย
Double kill.
ตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะสองหนึ่งไปก่อนอย่าเพิ่งเหลิงเมื่อกี้เล่นดีแล้วนะมันมันจังหวะพลาดแค่นิดเดียวคือด้วยปืนมันระยะมันไม่ได้นะเออปืนมันต้องแบบเล่นใกล้ๆนะครับไอ้ปีมัน feel แข็งตอนนี้บอกให้ผมว่าเขาอ้อมซ้ายเราต้องไปกับเพื่อนนะครับผมไปคนเดียวเดี๋ยวตายตายเดี่ยว ผมดึงเพื่อนก่อน เวน
First blood. Triple kill.
ระเบิดเม็ดเดียวอิ่มกันทั้งหมู่บ้านเลยฮะเหลือเชื่อไหมล่ะ
First blood.
ปั๊มก่อน มึงคงจะไม่ปาระเบิดมาใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหแม่ง เฮ้ยมองไม่ได้โอ้โหเกือบเวละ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  ผมไม่มียาแล้วอะ เฮ้ยระเบิดโอ้โห เออเออมาดึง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 เออสวยสวยหมอบก่อนเลยหมอบก่อนเลยคือไอ้ปีมันคานเลย เอ
Double kill.
อว้าว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนั่นไงมาละ ว้าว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 เบา ผมแม่งไม่ตายว่ะอึดจัดสายมาสายมาแน่ๆแต่อย่าใกล้ ตึงตึงไปเปล่าตึงไปไหมตึงไปไหม ปาระเบิดไป
First blood.
โอ้โหแม่งไม่ตาย เหลือเชื่อปะล่ะ ชัด ระเบิด ปั๊มยา ชาร์จผม ได้อยู่
Double kill.
ว้าว มาดิวะว้าว มาดิแม่งโคตรตึงแม่งตึงจัดท่านผู้ชมแม่งตึงจัดแมตช์ตัดสินว่ะกดไลค์เป็นแรงใจด้วยฮะเล่นยากมากเดี๋ยวนี้นะมีแต่คนเก่งๆไปพวกเรา
First blood.
เห็นไหมเห็นไหมตรงเสา ระเบิดไม่ถึงวะ น็อกหนึ่ง เฮ้ยหลุดหลุดโอ้โห เรียบร้อยเลยแพ้ครับไม่แพ้ดิเพื่อนเราอยู่สามโอ้สไนกูว่าแล้วแม่ง damage โคตรแรง เพื่อนเอาให้ได้หลังเพื่อนหลัง เชื่อไม่คนลุ้น เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้ โอ้ยระวังระวังโอ้ยกูคนโน่อะ เฮ้ยระเบิดเรียบร้อยเลย แพ้ครับอย่าดึงอย่าดึงดึงคือแพ้โอ้ย เรียบร้อย ไม่น่าอุ้ย ทำเล่นปั๊มเลือดไหมปั๊มเลือดไหมปั๊มเลือดวัยรุ่นวัยรุ่นปั๊มเลือดก่อนใจเย็นปั๊มเลือดก่อน มา
Double kill.
แพ้แต่มันนะมันมากนะครับถึงจะแพ้แต่ก็คือโคตรมันเลยอ่ะมันมากนะครับ โอ้โหแม่งนิดเดียวเองคุณผู้ชมเสียดายว่ะ อ้า โอ้โหแม่งบังเตย damage สองร้อย อ่ะถือว่าสนุกสนุกแล้วกันนะครับมารีวิวชุดด้วยแล้วได้ใช้ ยู เอ็ม พี สักทีนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะถ้าท่านที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง ที่สำคัญลืมกดกระดิ่งใครที่สนใจเติมเกม Free Fire นะครับหรือเกมมือถือเกมอื่นๆทุกเกมเลยนะติดต่อนะครับผม The Hunt Shop แอดไลน์ไปนะครับผมบริการดีพูดจาน่ารักเจอกันครับ เสียดายนิดเดียว